มาดามรถถัง นพรัตน์ กุลหิรัญ สตรีเหล็กแห่งแผ่นดินสยาม สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากให้คุณลองจินตนาการตามผมนะ ลองนึกถึงภาพของรถถังครับ ภาพที่คุณเห็นคืออะไรครับ ความแข็งแกร่ง อำนาจ เทคโนโลยีทางการทหารขั้นสูงสุด โลหะหนักหลายสิบตันที่พร้อมจะบดขยี้ทุกอย่างที่ขวางหน้า และแน่นอนโลกของผู้ชายล้วนๆใช่ไหมครับ ทั้งทหาร วิศวกร นายพล ทุกอย่างมันดูเป็นเรื่องของผู้ชายไปหมด แล้วถ้าผมจะบอกคุณว่า เบื้องหลังความน่าเกรงขามของรถถังในกองทัพกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก มีชื่อของผู้หญิงไทยคนหนึ่งสถิตอยู่ ผู้หญิงที่ไม่ได้เกิดในค่ายทหาร ไม่ได้จบวิศวกรรมเครื่องกล แต่กลับกลายเป็นเจ้าแม่แห่งวงการยุทโธปกรณ์ระดับโลก ผู้หญิงที่โลกขนานนามเธอว่า มาดามรถถัง ใช่แล้วครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงตำนานที่ยังมีลมหายใจของคุณนพรัตน์ กุลหิรัญ สตรีเหล็กแห่งสยามประเทศ ผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริษัท ชัยเสรีเมทัลแอนด์รับเบอร์จำกัด ผู้ผลิตชิ้นส่วนยานเกราะ และสายพานรถถังที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลก หนึ่ง เด็กหญิงนพรัตน์ผู้ไม่ได้ฝันอยากเป็นเจ้าหญิง ก่อนที่โลกจะรู้จักเธอในนามมาดามรถถัง เธอคือเด็กหญิงนพรัตน์ครับ เกิดในครอบครัวคนจีนธรรมดาครอบครัวหนึ่งในกรุงเทพ คุณพ่อทำธุรกิจค้าของเก่า ประเภทเศษเหล็ก เศษโลหะ ของที่คนอื่นไม่ต้องการแล้ว ลองนึกภาพตามนะ ในขณะที่เด็กผู้หญิงคนอื่นๆ เล่นขายของ เล่นตุ๊กตา เด็กหญิงนพรัตน์กลับเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่รายล้อมด้วยเสียงตอกเหล็ก เสียงเครื่องจักร และกลิ่นของน้ำมัน สนามเด็กเล่นของเธอคือกองเศษเหล็กครับ มันเหมือนเป็นพรหมลิขิตเงียบๆที่หล่อหลอมเธอมาตั้งแต่เด็ก เธอไม่ได้ถูกสอนให้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยอ่อนหวาน แต่เธอถูกสอนให้ทำงานและสู้ชีวิตตั้งแต่จำความได้ เธอต้องช่วยงานที่บ้านตั้งแต่ยังเด็ก คัดแยกโลหะ ตอกเหล็ก งานที่เด็กผู้ชายบางคนยังส่ายหัวเลยครับ จุดนี้เองที่ผมว่ามันคือเบ้าหลอมชั้นดีที่สร้าง character ของเธอขึ้นมา ความแข็งแกร่ง ความอดทน และที่สำคัญที่สุด ความไม่กลัวงานหนัก คุณสมบัติข้อนี้แหละครับ ที่จะเป็นอาวุธสำคัญของเธอในอนาคต เธออาจจะไม่ได้เรียนเก่งที่สุดในชั้น ไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศ แต่เธอเรียนรู้จากมหาวิทยาลัยชีวิตครับ เธอเรียนรู้เรื่องโลหะแต่ละชนิดจากการสัมผัส เธอเรียนรู้เรื่องการค้าจากการเห็นคุณพ่อเจรจาต่อรอง นี่คือการศึกษาภาคปฏิบัติที่ไม่มีสอนในตำราไหน และมีอยู่สิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากในตัวเธอมาตลอด คือความทะเยอทะยานครับ เธอไม่ได้อยากจะจบชีวิตแค่ในกองเศษเหล็ก เธอเห็นโลกที่กว้างกว่านั้น และมีความเชื่อลึกๆอยู่ในใจเสมอว่า ฉันเกิดมาเพื่อทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ ความรู้สึกที่ว่าที่ที่เรายืนอยู่ตอนนี้ มันยังไม่ใช่ที่ของเรา ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีที่ผลักดันให้คนธรรมดากลายเป็นตำนาน
สอง. จุดเริ่มต้นจากน็อตสู่รถถัง แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเธอก็มาถึงครับ คือการได้พบกับคู่ชีวิต คุณหิรัน กุลหิรัญ ซึ่งตอนนั้นเป็นทหารช่าง โอ้โห พรหมลิขิตอีกแล้วครับ คนหนึ่งเติบโตมากับเหล็ก อีกคนเป็นทหารช่างที่คลุกคลีกับเครื่องยนต์กลไก มันเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกกันพอดี ทั้งสองคนมีฝันเดียวกันครับ คือการสร้างธุรกิจของตัวเองขึ้นมา พวกเขาเริ่มต้นธุรกิจแรกด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยสิบ เปิดเป็นโรงกลึงเล็กๆ ในห้องแถวเก่าๆ ย่านวรจักร รับผลิตอะไรคุณรู้ไหมครับ น็อตกับสกรูครับ จากไอ้เจ้าตัวเล็กๆ นี่แหละครับ คือจุดสตาร์ทของอาณาจักรแสนล้านในอนาคต พวกเขารับงานทุกอย่างที่ขวางหน้า ทำงานกันหามรุ่งหามค่ำ คุณนพรัตน์ไม่ได้นั่งเป็นมาดามสวยๆ นะครับ เธอลงมือทำเองทุกอย่าง ตั้งแต่หาลูกค้า คุมการผลิต ไปจนถึงส่งของ เรียกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ธุรกิจของพวกเขาก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ครับ จากน็อตสกรูก็เริ่มขยับไปผลิตชิ้นส่วนเครื่องยนต์ ชิ้นส่วนรถยนต์ แต่แล้วโชคชะตาก็โยนบททดสอบที่โหดที่สุดมาให้ ซึ่งบททดสอบนี้เองที่จะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล วันหนึ่ง มีนายทหารคนหนึ่งเดินเข้ามาในโรงกลึงของเธอ พร้อมกับถือข้อต่อสายพานรถถังที่พังแล้วมาด้วยหนึ่งชิ้น นายทหารคนนั้นบอกว่า กองทัพมีปัญหานี้มานานแล้ว เราต้องสั่งซื้ออะไหล่รถถังจากต่างประเทศทั้งหมด มันทั้งแพง ทั้งช้า แล้วก็ต้องง้อเขาตลอด คุณทำให้เราได้ไหม คุณคิดว่าคุณนพรัตน์ตอบว่ายังไงครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปอาจจะตอบว่า โอ้ ไม่ไหวหรอกค่ะท่าน นี่มันเทคโนโลยีขั้นสูง เราทำได้แค่น็อตนะคะ แต่ไม่ใช่สำหรับผู้หญิงคนนี้ครับ ในวินาทีนั้นแววตาของเธอเป็นประกาย ในขณะที่คนอื่นเห็นปัญหา เธอกลับเห็นโอกาสทองที่ลอยมาอยู่ตรงหน้า โอกาสที่จะกระโดดเข้าไปในตลาดที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน ตลาด Blue Ocean ที่แท้จริง เธอตอบกลับด้วยความมั่นใจว่า ได้ค่ะ ดิฉันจะลองทำให้ คำตอบสั้นๆ คำนี้แหละครับ คือเสียงปืนที่ดังขึ้นเพื่อประกาศการเริ่มต้นของสงครามครั้งใหม่ สงครามที่เธอจะต้องสู้กับทุกอย่าง ทั้งเทคโนโลยี เงินทุน เวลา และที่สำคัญที่สุด อคติของคนรอบข้าง
สาม. สงครามบทแรก พิชิตกองทัพไทย เอาละครับ การพูดว่าทำได้มันง่าย แต่การทำให้ได้นี่มันคนละเรื่องเลย โดยเฉพาะกับของอย่างสายพานรถถัง คุณต้องเข้าใจก่อนว่า สายพานรถถังหรือ track shoe เนี่ย มันไม่ใช่แค่เหล็กธรรมดาที่เอามาหล่อแล้วจบนะ ไม่ใช่เลย มันคือสุดยอดแห่งเทคโนโลยีวัสดุศาสตร์ครับ มันต้องแข็งแกร่งพอที่จะรับน้ำหนักรถ ห้าสิบถึงหกสิบ ตันได้ ต้องทนทานต่อแรงกระแทก แรงเสียดสีมหาศาล ต้องยืดหยุ่นพอที่จะเคลื่อนที่ไปบนทุกสภาพผิว แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องมีน้ำหนักไม่มากเกินไป สูตรการผลิตของมันถือเป็นความลับสุดยอดทางทหารของแต่ละประเทศเลยนะครับ เหมือนสูตรลับโค้กนั่นแหละครับ แต่เป็นเวอร์ชั่นกองทัพ แล้วผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งกับโรงกลึงห้องแถวจะไปเอาสูตรลับนี้มาจากไหน นี่คือจุดที่แสดงถึงความอัจฉริยะและบ้าบิ่นของเธอครับ ในเมื่อไม่มีใครสอน เธอก็ครูพักลักจำมันซะเลย เธอเริ่มจากการเอาชิ้นส่วนเก่าๆนั่นแหละครับ มาผ่าพิสูจน์ เธอส่งชิ้นส่วนเหล็กไปให้ห้องแลบของมหาวิทยาลัยต่างๆ เพื่อวิเคราะห์ส่วนผสมว่ามันมีแร่ธาตุอะไรบ้าง เหล็กเท่าไหร่ คาร์บอนเท่าไหร่ แมงกานีส ซิลิคอน โมลิบดีนัม มีอะไรบ้าง ในสัดส่วนเท่าไหร่ มันเหมือนกับการแกะสูตรอาหารของเชฟมิชลินสตาร์ โดยการชิมแล้วเดาเอาว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้าง ยากขนาดไหนคิดดู เธอและสามีใช้เวลาหลายปี ลองผิดลองถูกหล่อเหล็กขึ้นมา fail หล่อใหม่ ไม่ผ่าน เททิ้ง เผาเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ จนคนรอบข้างเริ่มบอกว่า พอเถอะ มันเป็นไปไม่ได้หรอก ผู้หญิงจะไปทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง กลับไปทำน็อตเหมือนเดิมดีกว่า คำดูถูก คำสบประมาท มาจากทุกทิศทุกทางครับ โดยเฉพาะจากคนในแวดวงทหารเอง ที่มองว่าเธอเป็นแค่ผู้หญิงที่ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง แต่คำพูดพวกนั้นแทนที่จะบั่นทอนกลับยิ่งเติมเชื้อไฟให้เธอครับ เธอบอกกับตัวเองว่า ฉันจะต้องทำให้ได้ ฉันจะลบคำสบประมาทของทุกคนให้หมด เธอทุ่มสุดตัวครับ ขายบ้าน ขายที่ดิน ขายทุกอย่างที่มี เพื่อเอาเงินมาวิจัยและพัฒนา นี่คือการเดิมพันที่เอาชีวิตเป็นประกัน ถ้าครั้งนี้พลาดคือล้มละลายสถานเดียว และแล้ววันที่ชี้ชะตาก็มาถึง หลังจากที่เธอคิดว่าเธอได้สูตรที่ใกล้เคียงที่สุดแล้ว เธอก็ผลิตข้อต่อสายพานรถถังต้นแบบขึ้นมา แล้วนำมันไปเสนอต่อหน้าคณะกรรมการของกองทัพบก เพื่อขอทดสอบ บรรยากาศในวันนั้นคงตึงเครียดสุดๆครับ ลองนึกภาพผู้หญิงคนเดียว ยืนอยู่ท่ามกลางนายพลระดับสูง แล้วบอกว่าของที่ฉันทำดีกว่าของนอก แถมถูกกว่าครึ่งหนึ่ง โอ้โห ใครจะเชื่อครับ แต่กองทัพก็ให้โอกาสเธอพิสูจน์ การทดสอบนั้นโหดมากครับ คือการนำสายพานที่บริษัทของเธอผลิต ไปติดตั้งบนรถถังจริง แล้วเอาไปวิ่งทดสอบในสนามเป็นระยะทางหลายพันกิโลเมตร ผ่านทุกสภาพภูมิประเทศ ทั้งโคลน หิน ทราย น้ำ คุณนพรัตน์และทีมงานไปนอนเฝ้าการทดสอบที่สนามฝึกทุกวัน ลุ้นทุกวินาที แล้วผลที่ออกมาคืออะไรนะเหรอครับ ผ่าน สายพาน Made in Thailand โดยผู้หญิงที่ชื่อนพรัตน์กุลหิรัญ มีคุณภาพทัดเทียม หรือในบางด้านดีกว่าของที่นำเข้าจากต่างประเทศด้วยซ้ำ วินาทีนั้น ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยได้ถูกเขียนขึ้น เธอไม่ได้แค่ชนะการทดสอบ แต่เธอทุบกำแพงอคติที่ขวางเธอมาตลอดลงได้อย่างราบคาบ กองทัพบกไทยได้กลายเป็นลูกค้ารายแรกของเธอ และนี่คือประตูบานแรกที่จะนำพาเธอไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่าที่เธอเคยจินตนาการไว้ เวทีโลก สี่. วิกฤตที่สร้างวีรสตรี หลังจากที่คุณนพรัตน์ชนะใจกองทัพไทยได้แล้ว ทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้สวยใช่ไหมครับ ธุรกิจเริ่มเข้าที่เข้าทาง อนาคตดูสดใส แต่แล้วประเทศไทยก็เจอกับมรสุมลูกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจ วิกฤตต้มยำกุ้ง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่าเงินบาทลอยตัวจาก ยี่สิบห้า บาทต่อดอลลาร์ พุ่งพรวดไปที่ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท ธุรกิจน้อยใหญ่ล้มกันเป็นโดมิโน บริษัทที่กู้เงินต่างประเทศมาคือเจ๊งสถานเดียว หนี้สินเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวในชั่วข้ามคืน บริษัทชัยเสรีของคุณนพรัตน์ก็โดนเต็มๆครับ เธอก็มีหนี้สิน ธุรกิจชะงัก ลูกค้าในประเทศ ซึ่งก็คือกองทัพ ก็ถูกตัดงบประมาณ ทุกอย่างหยุดนิ่ง มันคือฝันร้ายของนักธุรกิจทุกคน หลายคนเลือกที่จะยอมแพ้ ปิดบริษัท แต่ไม่ใช่สำหรับเธอครับ คุณนพรัตน์มีปรัชญาอย่างหนึ่งที่ผมชอบมาก เธอบอกว่าในทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ในขณะที่คนอื่นกำลังสิ้นหวัง เธอกลับนั่งคิด วิกฤตค่าเงินบาทครั้งนี้มันให้อะไรกับเราบ้าง แล้วเธอก็คิดออกครับ ค่าเงินบาทที่อ่อนลง หมายความว่าสินค้าของไทยถูกลงในสายตาของชาวต่างชาติทันที ของที่เคยราคา หนึ่ง ดอลลาร์ ตอนนี้มันเหลือแค่ครึ่งดอลลาร์ คู่แข่งในประเทศล้มหายตายจากไปเยอะ ทำให้เธอแทบจะกลายเป็นผู้เล่นคนเดียวในสนาม เธอเห็นโอกาสในการส่งออกครับ แต่จะส่งออกไปให้ใครล่ะ นี่มันอะไหล่รถถังนะ ไม่ใช่ทุเรียนทอดที่จะไปเดินขายตามตลาดได้ ลูกค้ามีอยู่กลุ่มเดียว คือกองทัพของประเทศต่างๆ ทั่วโลก แล้วเธอจะเข้าไปได้ยังไง เธอเป็นใคร โนเนมจากไทยจะไปสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ของอเมริกา เยอรมัน รัสเซีย ที่ทำธุรกิจนี้มาเป็นร้อยปีได้ยังไง เธอก็ใช้กลยุทธ์ที่บ้าบิ่นอีกแล้วครับ คือเดินเข้าไปหาซึ่งซึ่งหน้าเลย เธอเก็บกระเป๋าแล้วบินไปที่งานแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก อย่างงานยูโรซาโตรีที่ฝรั่งเศส หรืองาน ไอ เด็กซ์ ที่อาบูดาบี เธอไม่ได้ไปในฐานะผู้ซื้อนะครับ แต่ไปในฐานะผู้ขาย เธอไปเช่าบูธเล็กๆ เล็กที่สุดในงาน ท่ามกลางบูธใหญ่โตมโหฬารของ Lockheed Martin บี เอ เอส Systems บูธของเธอจากไทยที่มีผู้หญิงเอเชียตัวเล็กๆ ยืนอยู่ มันคงเหมือนร้านโชห่วยที่ไปตั้งอยู่ข้างๆฮารอดส์นั่นแหละครับ ในวันแรกๆ ไม่มีใครสนใจบูธของเธอเลยครับ นายพลจากชาติต่างๆ เดินผ่านไป มองด้วยหางตา บางคนอาจจะยิ้มเยาะด้วยซ้ำ บริษัทอะไรวะ มาจากไทยจะมาขายอะไหล่รถถัง แต่เธอไม่ยอมแพ้ครับ เธอใช้ลูกตื้อ ลูกบ้า เดินเข้าไปทักทายไปแนะนำตัว สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนพรัตน์จากประเทศไทย เราทำสายพานรถถัง คุณภาพดี ราคาถูกกว่าของคุณครึ่งหนึ่ง อยากลองดูตัวอย่างไหมคะ เธอทำแบบนี้กับทุกคนที่เดินผ่าน แล้วแล้วความพยายามของเธอก็ไปเข้าตาคนกลุ่มหนึ่ง คือคณะจัดซื้อของกองทัพมาเลเซียเพื่อนบ้านเรานี่เองครับ มาเลเซียในตอนนั้นก็ใช้รถถังรุ่นเดียวกับไทยบางรุ่น และก็เจอปัญหาเดียวกัน คืออะไหล่แพงและต้องรอนาน พอเขาได้ยินข้อเสนอของคุณนพรัตน์ที่ว่า คุณภาพเท่ากัน แต่ราคาถูกกว่าครึ่ง เขาก็สนใจสิครับ มาเลเซียได้กลายเป็นลูกค้ารายแรกในต่างประเทศของเธอ และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เพราะเมื่อเธอมี reference จากลูกค้าต่างประเทศแล้ว มันเหมือนการการันตีคุณภาพ ทำให้การเจรจากับประเทศอื่น ๆ ง่ายขึ้นเยอะ
ห้า. ราชินีแห่งสมรภูมิโลก หลังจากได้มาเลเซียเป็นใบเบิกทาง ชื่อของนพรัตน์กุลหิรัญ และบริษัทชัยเสรี ก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงการค้าอาวุธระดับนานาชาติ แต่แน่นอนเส้นทางมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เธอต้องเจอกับการแข่งขันที่ดุเดือด การตัดราคา การเมืองระหว่างประเทศ จาก หนึ่ง ประเทศกลายเป็น สอง เป็น สิบ เป็น ยี่สิบ จนปัจจุบัน บริษัทชัยเสรีส่งออกชิ้นส่วนยุทโธปกรณ์ไปแล้วกว่า สี่สิบสี่ ประเทศทั่วโลก ตั้งแต่อเมริกา สวีเดน ยูเครน ปากีสถาน ฟิลิปปินส์ ประเทศในตะวันออกกลาง โอ้โห เรียกว่าแทบจะทุกทวีป รถถัง เอ็ม หกสิบ Patton ของอเมริกา รถถัง ที แปดสิบสี่ Oplot ของยูเครน รถสายพานลำเลียง เอ็ม หนึ่งหนึ่งสาม ยานเกราะท้าย แปดสิบห้า ของจีน ล้วนใช้ชิ้นส่วน Made in Thailand จากบริษัทของเธอ
เธอไม่ได้หยุดแค่การทำอะไหล่ตามสั่งนะครับ เธอยังพัฒนาและสร้างยานเกราะเป็นของตัวเองด้วย อย่างรถหุ้มเกราะ First Win ที่ตอนนี้กองทัพไทย และหน่วยงานความมั่นคงหลายประเทศก็สั่งซื้อไปใช้ นี่คือการก้าวจากการเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ไปสู่การเป็นผู้สร้างเทคโนโลยีของตัวเอง และนี่คือที่มาของฉายามาดามรถถังที่สื่อต่างชาติมอบให้ เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยผู้ชาย เธอกลายเป็นราชินีที่ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่ง ผู้หญิงที่นายพลทั่วโลกต้องเงี่ยหูฟังเมื่อเธอพูด ทุกวันนี้ถ้าคุณไปงานแสดงอาวุธระดับโลก บูธของชัยเสรีไม่ใช่บูธเล็กๆ ในมุมอับอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นบูธขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่อย่างสมศักดิ์ศรี เคียงบ่าเคียงไหล่กับบริษัทยักษ์ใหญ่ที่เธอเคยแหงนคอมองในอดีต มันคือบทพิสูจน์ที่ชัดเจนที่สุดว่า ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นจากจุดไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร เพศอะไร ถ้าคุณมีความฝัน ความมุ่งมั่น และหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ คุณก็สามารถขึ้นไปยืนในจุดสูงสุดได้เช่นกัน หก บทสรุปของสตรีเหล็ก เรื่องราวทั้งหมดของมาดามรถถัง คุณนพรัตน์กุลหิรัญ สอนอะไรเราบ้างครับ สำหรับผมนะ มันมี key message สำคัญอยู่หลายข้อเลย หนึ่ง อย่าให้เพศหรือต้นกำเนิดมาเป็นข้อจำกัดของคุณ เธอพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ไม่สำคัญว่าคุณจะเกิดเป็นหญิงหรือชาย รวยหรือจน ถ้าคุณมีความสามารถและความตั้งใจจริง คุณทำได้ทุกอย่าง เธอทลายกำแพง stereotype ที่ว่าเรื่องรบเป็นเรื่องของผู้ชายลงได้อย่างสมบูรณ์ สอง. จงมองหาโอกาสในทุกวิกฤต ในขณะที่คนอื่นจมอยู่กับปัญหา เธอกลับมองหาวิธีที่จะเปลี่ยนปัญหานั้นให้เป็นประโยชน์ วิกฤตต้มยำกุ้งที่เกือบจะทำลายเธอ กลับกลายเป็นสิ่งที่สร้างเธอขึ้นมา Mindset แบบนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ สาม. ความสำเร็จไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่มาจากการทำงานหนักและไม่ยอมแพ้ เรื่องราวของเธอไม่มีคำว่าฟลุกเลยครับ ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยหยาดเหงื่อ น้ำตา และการทำงานที่หนักเกินกว่าคนธรรมดาจะจินตนาการได้ เธอเกือบล้มละลาย เธอถูกดูถูก แต่เธอไม่เคยหยุด นี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนบนโลกใบนี้ และ สี่. จงกล้าที่จะแตกต่างและเชื่อในตัวเอง ในวันที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ มีแค่เธอคนเดียวที่เชื่อว่าเป็นไปได้ ความเชื่อมั่นในตัวเองนี่แหละครับ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะผลักดันให้เราก้าวข้ามทุกอุปสรรค ทุกวันนี้คุณนพรัตน์กุลหิรัญไม่ใช่แค่มาดามรถถังอีกต่อไป แต่เธอคือสตรีเหล็กแห่งสยามประเทศอย่างแท้จริง เธอคือแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจ ให้กับผู้หญิง และให้กับคนไทยทุกคนที่กำลังต่อสู้เพื่อความฝันของตัวเอง เธอคือข้อพิสูจน์ว่าของที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก อาจไม่ใช่เหล็กกล้าของรถถัง แต่อาจเป็นหัวใจของผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่ง ที่มีความฝันอันยิ่งใหญ่ และไม่เคยยอมจำนนต่อโชคชะตา ผมหวังว่าเรื่องราวของเธอในวันนี้จะเป็นแรงผลักดันเล็กๆ ให้กับคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ไม่ว่าคุณกำลังเจอกับปัญหาอะไรอยู่ ไม่ว่าความฝันของคุณจะดูไกลแค่ไหน ขอให้นึกถึงเรื่องราวของผู้หญิงคนนี้ คนที่เริ่มต้นจากน็อตตัวเล็กๆ แล้วสร้างทุกอย่างจนกลายเป็นราชินีแห่งรถถัง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไป สวัสดีครับ